บทที่สิบสองอธิปฏิปริยาสูตรเอวังเมสตังเอกังสมัยยังพักวาอายาคยายังวิหารติคยาสีเสสิถิงพิกขะหัดหัดสีนะอัตตะโคพักวาพิกขูอามันเตสิสับพังพิกเวอทิตังกิน จะพิกวีส er, ัพพังอาทิตตังจักขุงพิกวีอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขวิญญาณังอาทิตตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสัจจญาอุปชยติเวทยติยติกันสุขังวาทุกคังวาทุขัสสุขังวาตัมปีอาทิตตังกีนะอาทิตตังอาทิตตัง ลาคะชินาทคูคติคาโมคติชินาอาทิตังชาติยาวจลามะนาเลนนาโสเกหิปาริเทเวหิทุเขหิทุสัสนเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวะทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตาโสปะ บิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทางโสตสัมผัสตะปัจยาอุปชยติเวทยติเวทยยตังสุขังวาทุขังวาอทุขะสะมะสุขังวาตามปิอาทิตังเจนะอาทิตังอาทิตตังลาชกินาโทคขัตนิคาโมหินาอาทิตตังชาติยาชะละมาณีนะโสเกหิ ปลิเทเวหิทุกเขหิโหมตมัสเสหิอุปัฏฐายาเสยหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังขัขนทาอาทิตตาคามวิญญาณังอาทิตตังมานะสัมผสัสโออาทิตโตยำปิดทางคานะสัมผัสปะจจยยาอุปชยติเวทยติตังสังสุข,ขังวาทุกังวาอทุกข,ข,ขสุ มะสุขังวาตามปีอาทิตังเีนะอาทิตังอาทิตังลาจาาัดขันธิคาคัโทโทขะนินาโทขะนินาอาทิตังชาติยาฉลามะระเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเขหิโหมันนสเสหิอุปญาเสหิอาทิตังติวะทามิสิวะหาอาทิตา ลักษาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโซอาทิตตอยมปีทางชิวหาสัมผัสจะปปัจจยาอุปชญติเวทยะยะกิตย,ยตังสุขังวาทุขังวาอทุคสเสสุขังวาตัมปีอาทิตตังเจนะอาทิตตังอาทิตตังราชกินาโทขนิคาโมหนิคาอาทิตตังชาติยาชะละมณละนีนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมณตเสหิรรอุปัายาเสหิอาทิตันติวัฏามิกายูอาทิตโตภูพพ,พาอาทิตตากายะบิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิดัางกายสัมผัสป,ปะเจจียาอุปชยติเวทยติตังสุขังวาทุขังวาอท,ทุขัสสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกณะ อาธิตังอาทิตังดาคัทเนกาโทคัทกามงคัดเนกา,าอาธิตาชา,ชาติยาชาลามาเลเนนัสโเกเหิปะลิเทเวหิตุกเคหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอาธิตันติวะทามิมนอาธิตโตธรรมธรรมาอาธิตามานวิญญานางอาธิตังมนุสัมผัสโอาทิตโตยัม ปีตังมโนสัมผัสปัจจญญาอุปชยติเวทยติตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขาสุขังวาตามตามปีอาทิตตังเกีนณอาทิตังอาทิตังราชนิคาโทขะนิขาโมทนิคาอาทิตังชาติยาชลามณตินนะโซเกหิตบริเทเวหิตทุเกหิโทมณตเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวัฏามิ เอวังปัดสังพิกเวสุตตะวนอริยะสาวกโกจักขุสะมิิปนิพินทติดูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาณเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางจักขุมาสัมผัสปะเจยยาอุปชยติเวทยติสุขังวาทุกขังวาทุขสสุมาสุขังวากัมปิ ตัสสะมปีปีนิพินทติโสตสสมีปีนิพินทติสัตทีสุป so, ีนิพินทติโสตวิญญาณีปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางโสตัสัมผัสจับปัญญาอุปชยติเวทยติสังสุขังวาทุกขังวาอทุขะมะสุขังวาตัดสัมมีปีนิพินทติ ขานัสสมีนปีนิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานบินยาเนปินิพินทติคานสัมผัสเสปีนิพินทติยัมปิทังคานสัมผัสปัจจิยาอุปชยติเวทยยิตังสุขังวาทุกขังวาอัุุขะมะสุขังวาตัสมีปีนิพินทติชิวหายะยาปินิพินทติและเสสุปินิพินทติ ชีวหาวิญญาณีปีนิพินทติชีวหาสัมผัสเสพปีนิพินทติยามปีทางชีวหาสัมผัสจับปัจจัยอุปชยติเวทยติสุขังวาทุขังวาทุขัสสะสุขังวาตสมีปีนิพินทติกายสมีปีนิพินทติภูทัพเพสุปิีนิพินทติกายวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทาง กายสัมผัสปัจจยยาอุปจยติเวทิติส <sting? S 2> ุขังวาทุกคังวาอทุขสัะโมสุขังตัสมินปีนิพินทติมนัสสมินปีนิพินทติธรรมเมสุปีนิพินทติมะวินมะโนวินญาเนปีนิพินทติมะโนสัมผัสเสปีนิพินทติยามปีทั้งมโนสัมผัสจับปัจจยา อุปชยติเวทยติสุขังวาทุกังวาทุกขัสสะสุขังวาตัสมินปีนิพินทตินิพินทางวาชีระติวิราชาวิมุจตจติวิมุตตะสมินปีวิมุตตะมีติญานังโหติขีมีนาชาติวุสิตังพระมัจลิยัง กตังกดิณียังนาปลังยิทธัตตายาติปัชาณาติติยิทธะมาโวจะปะกวาอัตตมานาเตภิกขุปะกวาโตสาสิตังอภินันจุงยิมัจจะมินปะณะเวยากละนัจจะมินพันยะมานิตตะภิกขุ สหัจอุปอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวิมุตจิงสุติบทที่สิบสามอนัตตะลัขนะสุดตังเอวังเมศส,สุดตังอีกังสมัยังพกขาวายละ